นี่คือเกมที่มีชื่อว่า อ่าเม็ดแย่ <laughs> ห้ามผวนนะ <laughs> ชื่อโคตรทุเรศเลย แต่ว่าไม่เป็นไร ก็เป็นเกมแปลกๆที่ผมไปเจอมานะครับผมก็ผมเห็นฝรั่งคนหนึ่งเขาเล่นลง YouTube แต่ผมจำชื่อช่องเขาไม่ได้ ผมเปิดดูผ่านๆแล้วก็ อืม เอาในล็อกไม่มีอะไร โอเค ตรงนี้ไปไม่ได้ แต่ตรงนี้มีประตู ซึ่งผมไม่รู้ว่าเกมนี้เกี่ยวกับอะไร โอ้ มีจุดสามจุดตรงนู้นด้วย แต่ว่าขอให้ทุกคนไว้ใจผม เฮ้ย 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 เจ๋งนะ ไม่ทำงี้เท่นะ แล้วไงต่อ แค่นี้เหรอ เอ้ย นี่ดันได้ อันนี้ดันได้ อันนี้ดัน ดันได้อยู่ อ่ะเราทำอะไรอ่ะ ผมอยากรู้ว่า อ่ะอย่าบอกนะว่า อ๋อ โอเค โอเค อาจจะให้เราดันไปกระโดดขึ้น ผมเดา อันนี้ผมเดา จากการคาดเดาของผมนะครับ อึ๊บ อ่า มาถึงแล้ว ได้ไหม ได้อยู่เนาะ เอ้า ผมต้องกดปุ่มป่ะวะ <laughs> ผมต้องกระโดดเข้าไป ผมต้องทำอะไร เสียงหุ่นยนต์มันดังตลอดเวลาเลยน่ะ โคตรน่ารำคาญเลย อันนี้ผมกดปุ่มเฉยๆนะเนี่ย เหลือบล็อกเดียวใช่ไหม เฮ้ย เจ๋งนะ เราต้องทำอะไรต่อ ผมต้องไปไหนอะล็อกไม่ขึ้นอะไร อาทิตย์ยังปกติอยู่ ผมอยู่วันนี้ไม่ได้อะไรใช่ไหม หรือมันไม่ควรมีบล็อกอยู่บนนี้เลย หรือยังไง ตรงนู้นน่ะคืออะไรสามอัน คือปกติเราไม่ควรจะโดดถึงใช่ไหม โอเคใช่ ปกติเราไม่ควรจะโดดถึง ถ้าดันลงไปหมดล่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแฮะ เอ่อ ผมต้องทำอะไรอะ <laughs> เอ๊ะ เพลงดับแล้ว อ๋อ ไม่ดับ โอเค งั้น งั้นเรา เรา reset ออกเข้าใหม่ อ่า โอเค กลับเข้ามาใหม่ เป็นความมืด แต่รอบนี้เป็นประตูสีเขียวแฮะ เห็นไหม คือรอบก่อนหน้ามันเป็นสีแดงเนาะ อ๋อ ก็เหมือนเดิมนี่ มีบล็อกให้ เอ๊ะ แล้วถ้าผมกดตั้งแต่ตอนแรกสุดเลยได้ไหม มันยังไงมันก็โดดไม่ถึงอยู่แล้วอะไอตัว interact อะมันอยู่ไกลด้วยไง เอ้าผมร่วง <laughs> เวลอ่ะผมลองออกเข้าใหม่ ผมว่าผมน่าจะต้องลองกระโดดขึ้นไปแตะตรงนู้นให้ได้ไหม แบบว่านั่นน่าจะเป็นหนึ่ง ending อันนี้น่าจะเป็นอีก ending หนึ่ง น่ากดไม่โดนฮะ ใช้ auto click ได้ไหมเนี่ย น่าจะไวกว่าปะแล้วเราสามารถยืนตรงขอบแบบสุดขอบจริงๆได้ อ่าฮะ นี่คือคอ นี่คือนอ นี่คือลอ ลัว เฮ้ย คืออะไรอะผมแตะแล้วแบบนี้ นี่คือ โน ส่วนนี้คือ คอ เอาใหม่ อ่า puzzle เหรอ puzzle ไหม แล้วตรงนู้นเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวสักครู่นะ แต่ไอ้ครบสามอันได้ไหมพร้อมกัน เหมือนมันจะบังคับให้อันนึงเป็น เป็น เป็นสีอย่างเงี้ย เข้าใจไหม เอ๊ะ แต่ก็ไม่มี error อะไรเพิ่มนะ ทุกอันจะต้องกลับมาเป็น สีนี้อยู่แล้วอะ เห็นไหม แต่ตอนแรกมันสีขาวนะ เอ๊ะ ผมต้องทำอะไรอะ น่าจะมีแค่นี้ไหม เวลาอันต่อมาก็ เอ่อ ผู้ชายเขาคงจะรัก เอ่อ ไม่สิ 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 เอ่อ ไอ้หนู ฉันเนี่ยรักจีซัสจริงๆ มันยังคงตามหลอกหลอนฉัน เหมือนกับว่ามันพยายามจะทำอย่างนั้น แต่ตอนนี้ฉันแข็งแกร่งขึ้นแล้ว และเกมที่เขาสร้างมีเกมเดียวชื่อ วันเกิด Birthday Party ประมาณว่า เอ่อ ปาร์ตี้วันเกิดเหรอ โอ้โห เจ็ดเจ็ดเจ็ด เลยเนี่ย ค่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ค่าสร้างเซิร์ฟวี เรามาเข้ากันเลยดีกว่า เข้าไปเล่นนะครับผม เกมนะครับ มี เอ่อ ไม่เคยจะลืม ผมคงต้องปิดเสียงเกมไว้ก่อน เนื่องจากว่ามันมีลิขสิทธิ์นะครับ เอ่อ มีสองปาร์ตี้ที่เป็นทีมอยู่ก็คือ Ignorant อยู่กับ Revelation ก็คือเป็นญาติเหรอ Ignorant ก็คือแบบไม่ต้องสนใจอะไรอย่างงี้ป่ะ Happy Birthday นะ เอฟ เก้า ไม่มีอะไร โอเค เฮ้ย Happy Birthday ครับทุกคน ยาฮู เอ๊บ ทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนี้ล่ะ อ้าว อ้าว เฮ้ย อ้าว อะไรอ่ะ อะ โอ้ ไม่สามารถ teleport ไปอีกที่หนึ่งได้ โอเค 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 ผมเข้าใจแล้วว่าไม่ให้ warp โอเค โอเค ผมออกก่อน นี่ไม่มีอะไรทางขยะนะครับ อ่า ตรงนี้เปิดไม่ได้ คือเกมพวกนี้มันเก่ามากแล้วนะครับ บางอันก็แบบว่าบางที่ก็ warp ไปไม่ได้ อันนี้มันเกิดใครมันเกิดผมปะ Happy Birthday นะทุกคน เอ่อ ไปทางไหนอะ ไปไม่ได้ ผมว่าเขาน่าจะสร้างมาจากเรื่องจริงของตัวเองหรือเปล่าที่แบบว่า เอ่อ เครียดเศร้าอะไรอย่างงี้ไหม โน้ตเพลง โอเค รูปจีซัส ไม่ใช่จีซัสสิ ไม่ใช่ ไม่ใช่พระองค์นะครับ ห้องนอนไม่มีอะไร มีกระจก ส่องไปก็ไม่เห็น มีลายพรางดิจิตอลสีแดงอยู่นะ อะไรอะหรือว่าเป็น showcase หลอนๆอีกแล้ว อีกแล้วเหรอ ผีอีกแล้วเหรอ โอ้โห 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 แดง โอ้โห สะท้อน โอ้ขนาด โอ้เอาผมไปเข้าน้ำได้เลยเหรอ ขนาดบนส้วมยังมีเลย โอ้อ้อไปไม่ได้ แสดงว่ามันต้องมีหลายเกมมากแน่เลยนะครับ ที่นางพยายามสร้างแต่ก็น่าจะโดนแบนไป วันนี้น่าจะวาร์ปได้ไหมวาร์ปไม่ได้เหมือนกัน ข้างนอกไม่มีอะไร เอ๊ะตอนนี้มีภาษา ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคือภาษาอะไรนะ ภาษารูนไหม เดี๋ยวลอง เดี๋ยวต้องลองไปแปล เอาติดเลย ตู้เข้าได้ไหม โอ้โห ห้องนี้ล่ะ ห้องนี้มีอะไรไหม ห้องนี้เข้าไปแล้วเนาะ โอเค ไม่มี ถอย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 โอเค ห้องนี้ก็ไม่มี ห้องนี้ล่ะ เฮ้ย เฮ้ย ผมโดน เออ อ้าว ผมกลายเป็น Revelation เลย เกี่ยวพันนะครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องไปหาอีก เรา เราเกี่ยวพันกับเขาแล้ว เราออกไม่ได้แล้วอะทีเนี้ย เอาตำรวจมา เอาละ เดี๋ยวต้องแปลภาษารูนนะครับ เดี๋ยวต้องแปลภาษารูน โอเค เดี๋ยวต้องแปลภาษารูน ผมไม่รู้ว่าเขาพยายามจะทำอะไรนะ แต่เดี๋ยวต้องแปลภาษารูน โห สำหรับเกมต่อมานี่ก็มีชื่อว่าแมลงสาบหรือว่า เนี่ยแต่ละอันนี่คือไม่ไม่ปกติเลย Roach เนี่ย easy medium คือที่มาอัดนี่คือขอเกมผิดปกติตลอดเลยนะ แล้วทำไมกด easy ไม่ได้ อ๋อกำลังไป What the fuck สวัสดี ฉันชื่อคาวินนะ ฉันเป็นแมลงสาบและฉันกำลังหิวมากเลย นายช่วยเอาแซนด์วิช peanut butter แล้วก็แยมให้ฉันได้ไหม เอ่อ ได้โปรดบอกว่าได้ได้ไหมอะ <laughs> ขอบคุณมากเลย เอาละ เอายังไงต่อ เอาผมต้องเล่นเป็นตัวเองใช่ไหมคือเล่นเป็น โอ้โหที่น่าโหลดไว้น่ากลัว Hell no ไปที่ลิฟต์บ้านแลลี่ บ้านลูคัส โรงพยาบาลแคลรี่ แล้วก็ทำไมมีแต่ส้วมวะ โอเค ต้องเอาให้ได้ห้าร้อยคะแนน Hell no ผมเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย อ๋อนี่ไง กด T ใช่ไหมเพื่อหยิบทำไมต้องกด T อะผมไม่เข้าใจ เอ้ย คนเหรออันนั้น exit อ๋อโอเค โอ้ย ดูทรงคงต้อง stealth ไหม จุกวนวนอ๋ออ๋ออ๋อโอเค ตายมานี่ไหม ก็นึกว่าตายแล้วจะแบบ ส่งกลับบ้านไปเลย ไม่ใช่เหรอ วนวนวนเอ้ยวนวนไม้วนไม้ เนี่ยวนไม้ เอาละขึ้นไปชั้นสองห้าร้อยคะแนนนะครับเอ้าเอ้าผมโดนเจอเหรอ หน่อยอ่ะ ห้าร้อยคะแนนนี่มันไม่ใช่น้อยๆเลยเนี่ย เฮ้ยมัน มันดักบันไดอ่ะ โอ้ยน้อยอ่ะ เอ้าอ้าวอ้าว ไม่หยุดไม่หย่อนนะจ๊ะ โอเคงั้นมาห้องนี้ มันเดินเร็วกว่าเราใช่ไหมบอกผมทีเอ้ยเก็บโอเคได้สี่ร้อยแล้วเหลือห้องเดียว เฮ้ย โอ้ย เราเป็นแมลงสาบเราควรจะบินได้ดิไหนๆก็เป็นแมลงสาบแล้วเนี่ยทำไมบินไม่ได้อะ ทำไมบินไม่ได้อะไหนๆก็เป็นแมลงสาบแล้วเอ้าโดนเจอได้ไงโอ้ยน้อยแล้วแม่ง มึงยินชิบหาย เหลืออันเดียวเองอะหน้ามันโคตรน่ากลัวเลยหน้าตัวละครผมอะ เฮ้ยนี่นี่ในนี้ในนี้ต้องมีต้องมีเอ้ยครบแล้วออกออกออกทางไหนออก แมลงสาบเข้าทางส้วมออกทางประตูหน้า จะรู้อ่ะคุณผู้ชม เออจุกจุกจุก หน้าโหลดแม่งน่ากลัวชิบหายเลย แล้วไงต่อแค่เนี้ยเหรอ อันนี้คือตัวเกมทั้งหมดใช่ไหม มาเอาว่าอะไรรีบไปแล้วไปบ้านลูคัสโอ้โห สกอร์ต้องพันร้อยเลยนะ อ่ามีตรงนี้อันหนึ่งทำไมผมจะไม่เห็น อ่าบนนี้ก็มีอันหนึ่ง มีคนติดบั๊กอยู่ตรงนู้นนะครับปล่อยเขาไปอันอีกอันหนึ่ง เฮ้ยมันไม่ติดบั๊กแล้วแต่ผมผมผมวนวนไม้เลยอันนี้อันหนึ่งเอ๊ะอีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะอันสุดท้ายละ อ๋อหลังนี้โอเค เฮลน่าทำไมนี้มันง่ายกว่าอันที่แล้ววะไปบ้านเอ้ยไปโรงพยาบาลแคลรี่ต่อนะครับเอาทำไมไม่ไปอ่ะโอเคน่าจะระบบ teleport bug ผมมาที่อื่นแทนแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าเดินมันน่ากลัวจังวะต้อง stealth ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรคงไม่ต้อง อันนี้คือโรงแรมใช่ไหมอ๋อแต่ละตัวมันมี pathfinding ของมันอยู่ว่าต้องเดินไปไหนโอเคแต่ผมโดนเดินตามแล้ว เฮ้ยไหนอ่ะไหนไหนอ่ะ อ๋อในนี้ก็อ๋อโอเคในนี้ก็เข้าได้โอเค เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยแคมป์อ่ะ <laughs> ทุเรศเกิน โอ้ยจะเล่นยังไงเนี่ย อ๋อโดนแคมป์ โอ้โห แซนด์วิชเลยทีนี้ได้กินแซนด์วิชของจริงแล้วเมื่อกี้ ไม่ โอ้ <laughs> อ๋อหลบหลัง object โอเคเออแล้วผมหลบแล้วนะผม ขอ ห้องนี้ห้องนี้แล้วไปทางนี้ไปทางนี้ต่อเออ เอออีกอันนึงผมต้องเก็บเท่าไหร่อ่ะผมไม่รู้ผมต้องเก็บเท่าไหร่ผมไม่ได้อ่าน ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นจุเออฉีมันเห็น อันสี่เลยอันเดียวเองอ่ะโอ้โหวิ่งยาวเลยเนี่ย เอ้าผมโดนเจอได้ไงอ่ะ งง โอ้โหโอ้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  เครียดเหรอหน่อยวะ เดี๋ยวอ่านะอันนี้มานู้นมา ไปที่อื่นไป ไปเด็กเด็กเด็ก จะด่าก็ไม่ได้เดี๋ยวช่องติดเลย <laughs> ด่าเด็กนี่ไม่ได้เลยนะ อ่า ไหนอันสุดท้าย เฮ้ย จุกจุกจุก ไปไปห้องห้องอื่นไป มันไม่ยอมไปอ่ะเออมันจะเข้ามาห้องนี้ให้ได้อ่ะ อย่ารู้ดี ติด <laughs> มันอ้วนเกิน <laughs> เดินออกไม่ได้ โอเคตรงนี้ไม่มีงั้นแสดงว่าห้องฝั่งนี้มี แซนด์วิชใช่ไหมบอกผมทีไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่โอ้โห พันสี่แล้วพร้อมออก อย่าอ้วน ออกทางไหนตอนนี้ออกไม่ได้ ออกทางไหนออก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 ทางนี้ออกออกทางนี้ออกทางนี้ เอา เอาละทีนี้ไม่ต้องวิ่งหาละวิ่งออกอย่างเดียวละเตรียมเตรียมวิ่ง เตรียมโอ้ยจูบไม่ได้ hitbox แม่งทุเรศเกิน พี่ผมอยู่ในห้องน้ำพี่ก็อย่าเห็นผมเลย เออก็แค่นั้นแหละ ไม่เห็นยากเลย ออกไงอ่ะอ๋อโอ้โหตรงนี้ประตูแล้วสร้างอะไรยังไงวะเนี่ย คือเหลืออันเดียวใช่ปะคือโรงพยาบาล อ๋อโรง hotel ไม่ใช่โรงพยาบาลอ๋อเฮ้ย อย่า spawn camp ขอร้อง อย่า spawn camp อย่า spawn camp เออ สองพันนะครับ โอเคแสดงว่าเราต้องไปที่นู่นก่อนจริงด้วย ค่อยมาที่นี่ ว้าย โอ้หน่อยอะ ไหนไปไหนเฮ้ยจะไปไงวะนะ โอ้โหมาอีกคนหนึ่งอะ เก็บได้แล้วอันนึง เออโอ้โหมีเกมไทย ต้องถ่ายด้วยว่าอยู่ตรงไหนใช่ไหม โอ้โห หากวันใดอ่อนแอ แท้เดี๋ยววันไว้ เข้าไม่ได้ อ้าอยู่ตรงนี้เอออยู่ตรงนั้นนึงเหรอ อ่า อ่าโอเค อ่าโอเคโอเคดู pattern มันก็เดินไปไกลๆนู่น เราเดินไปไกล มัน <laughs> กูจะวางแผนเลย พอมันเดินไปไกลๆมันไม่ควรจะเห็นผมที่ เออมันควรจะเป็นอย่างนี้ มัน <laughs> มันไม่ควรจะเห็นกัน อ้าว ไม่ คิดไปเองคิดคิดไปเอง อืม คิดไปเองคิดไปเอง โอ้โหโอ้ยตรงนู้นมีอันหนึ่งอ๋อโอเค เพลงแม่งน่า ปวดหัวชิบหายเลย ปิดประตูใส่ได้ปะอันนึงอันนึงอันนึงเอ้ยยอมมอบมอบมอบ พันเจ็ดแล้วต้องเอาเท่าไหร่นะสองพันสี่หรือสองพันหนึ่งสองพันโอ้ยเหลือเหลือไม่กี่อันเอง หงุดหงิดว่ะคุณผู้ชมผมหงุดหงิดจริงนะผมผมหงุดหงิดไอ้ตัวเขียวเนี่ย เอ้ยได้อีกอันหนึ่งแล้วพันแปดแล้วอ้ายเกมทายคำปริศนา มาอีกแล้ว เอ้ยพันเก้า อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้เอ้ยนี่ไงนี่พร้อมออก ออกเตรียมออก ออกนี่ออกนี่ออกนี่ โอเคแล้วไงต่อ มีแค่นี้ใช่ไหมอันนี้คือแมว โอ้โหแม่งมาครับมา donate donate <laughs> ทุกอันแม่งเป็นแมงสาบหมดเลย แค่นี้เหรอเกมมีแค่นี้จริงเหรอ โอ้ผมนอยอ่ะ